สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ล่าสุดปรับครั้งที่สองแล้ว สมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เปิดตลาดคงที่เมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท และรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท จุดเก้าสิบสอง สตางค์ ส่วนทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โดยในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงของราคาทองคำ โดยในครั้งที่สอง ปรับขึ้น ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด บาทจุดสี่สิบ สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันสามร้อย บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ